เพื่อนผู้หญิงอะ เวลาอยู่ใกล้ๆมีอารมณ์ไหม นี่ ถ้าไม่อยากมาที่นี่บ่อยๆพูดความจริง มีไหม
มี บ้างครับ
หมายความว่าเวลาอยู่กับเขาเนี่ยอวัยวะเพศมันแข็งตัวเลยใช่ไหม จู แข็งเลยป่ะ
แข็งครับ
แข็งแรงขึ้นมาเลยเว้ย